สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทางช่องพหัส channel ครับ มื้อนี้ครับ วันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองห้าหกแปด ครับ มื้อนี้ครับ จะมีแนวทางมาแบ่งปัน เอฟ ซี ทางช่องครับผม เป็นของพี่ต่ายอลับแลนะครับ เลขพระธุดงค์นะครับ งวดที่แล้วให้มานะครับ บน สองสาม ออกล่างนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามเด้อครับผม กดไลค์กดแชร์นะครับ ตอนนี้พักอยู่ที่สกลนครนะครับผมเนาะยังไม่กลับบ้านครับเมื่อคืนนี้ครับผมเนาะไปเที่ยวงานกาชาดสกลนครครับเมื่อคืนครับ ไปดูวงดนตรีนะครับผมเนาะเมื่อคืนครับ บุ๊กสุภการนะครับผมเมื่อคืนนี้ สวยขยี้ใจคนเยอะมากเนาะ
ฮะ
คนเยอะมากนะเมื่อคืนเนาะ
แมนคนหลาย
น้องคำแพงเต้นเมื่อคืนเนี่ยโอ้โห เก่งมากเลยนะน้องคำแพงเมื่อคืนเนี่ย
เก็บทุก
เต้นหน้าห้านเลยเมื่อคืนนี้ ตอนนี้พักอยู่ที่โรงแรมกัญจนานะครับผมเนาะที่สกลนครครับ คำแพง มาดีจ้าลูกป่ะมาดีจ้าก่อนฝั่งนี้เร็ว
อ่าดีใจสวยๆทำงานค่ะ
มาดีจ้าก่อน
ทำงานค่ะ
มาดีจ้าเร็ว
ค่ะ
หนูชื่ออะไรคะ
ชื่อคือแมว channel
เล่นชื่อจริงว่าอย่างไรคะ
คำแพง channel จ้าตัวลูก
แมว channel ค่ะ
ช่องจ้า
ชื่อจริงว่าอะไรครับ
เนาะเด็กหญิงอะไร
เด็กหญิงกัน
เด็กหญิงพินทัชชอนค่ะ
พิมพ์พิมพ์พัดสอนอะไรครับ
เบามวนมวน ของแพ้ว
ผังแพ้ว
ผ่องแผ้วเหรอ
มามายืนต่อหน้ากล้องให้พ่อถ่ายคลิปสวย
ให้พ่อถ่ายคลิปให้ดูสิ คนสวย
ๆเอาเต้นโชว์หน่อยสิ
คนสวยพ่อจ๋ามาฝั่งนี้มาฝั่งนี้เร็ว
เอาเต้นโชว์ ยืนตรงนี้นี่
ไม่ไม่เห็นหรอก
เร็ว
ไม่เห็นหรอก
นี่ครับผมเนาะ
ถ่ายโต๊ะ ถ่ายโต๊ะ
พักอยู่ที่โรงแรมกัญจนานะครับ
แม่
คลิปนี้ครับจะมีแนวทางมาแบ่งปัน เอฟ ซี ทางช่องครับ เป็นของพี่ต่ายอลับแลนะครับ เดี๋ยวพา เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะไปดูหน้าห้องก่อนว่าพักห้องหมายเลขไหนครับเพราะว่า ถ้าผมพักห้องหมายเลขไหนนะครับ ส่วนมากนะครับจะออกเลขนั้นนะครับผมเนาะ
หมานฮานอยไปแล้วเมื่อวานนี้
แมนหมู่บ้านนี่ออกข้างน้อยใส่หมู่บ้านนี่
มาหอดปุ๊บก็ออกฮานอยเลย
คำแพงวุ่นจังเลยเนี่ยเดี๋ยว พา เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะ มาดูหมายเลขห้องดีกว่า ห้อง หนึ่งหนึ่งศูนย์นะครับนี่ครับ ห้องหนึ่งหนึ่งศูนย์นะครับ นี่ครับผมเนาะ บรรยากาศที่พักครับ เดี๋ยวพา เอฟ ซี ทางช่องครับผมไปเอาแนวทางของพี่ต่ายอลับแลดีกว่าครับผมเนาะ ค่าห้องก็ถือว่าถูกมากครับผมเนาะค่าห้องถูกมากนะครับค่าห้องสามร้อยเจ็ดสิบบาทเองนะครับผม ค่าห้องสามร้อยเจ็ดสิบบาทเองนะครับไม่แพงนะครับผมเนาะ ผมว่ากะ น่าพักมากครับผมเนาะนี่ครับ ค่าห้องสามร้อยเจ็ดสิบบาทเองมีแอร์ด้วยนะสามร้อยเจ็ดสิบนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวพา เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะมาเอาแนวทางของพี่ต่ายอลับแลดีกว่าครับ งวดที่แล้วนะครับให้สองสามบนนะครับ นี่ครับ ให้สองสามบนนะครับออกสองสามล่างครับ ให้สองสามบน นี่ครับออกสองสามล่างครับ งวดนี้ให้มาสองคู่นะครับงวดนี้ให้มาสองคู่นะครับ งวดนี้ให้มาสองคู่นะครับผม ของพี่ต่ายอลับแล มาให้แนวทาง เอฟ ซี ทางช่องครับผม <coughs> ย้ำเน้นก่อนนะครับย้ำเน้น เลขของอาจารย์ต้อยก่อนนะครับ ย้ำเน้นเลขของอาจารย์ต้อยก่อนแป๊บนึงนะครับผม ลมแห้งครับผมเนาะอากาศที่สกลนครก็ถือว่าหนาวครับเมื่อคืนนี้ครับคนเยอะมากครับผมเนาะ เมื่อคืนคนเยอะมากครับแล้วก็หนาวด้วยนะครับเมื่อคืนครับ แต่ สำหรับใครที่ สำหรับใครที่มีครับผมเนาะ สำหรับใครที่ วันนี้นะครับตรุษจีนหรือเปล่าวันไหว้หรือวันใจต่างหรือเปล่านะครับเนาะซินเจียยู่อี่ครับผมเนาะชินนี่หัวชัยครับผม ขอให้ทุกคนร่ำรวยเงินทอง สุขภาพแข็งแรงนะครับตลอดปีนี้และก็ปีต่อไปนะครับ ซินเจียยู่อี่ชินนี่หัวชัยครับผม อาจารย์ต้อยนะครับเน้นย้ำกับ เอฟ ซี ทางช่องก่อนแป๊บนึงครับ นี่ครับ สี่คู่ มหัศจรรย์นะครับหก ห้า หก หนึ่ง ห้า สองแล้วก็หนึ่ง สองนะครับ นี่ครับผม หก ห้า หก หนึ่ง ห้า สองแล้วก็หนึ่ง สองนะครับเน้นย้ำที่ หนึ่ง หก หก หนึ่งนะครับ
เน้นหนึ่งหกหกหนึ่ง
เน้นที่หนึ่ง หก หก หนึ่งนะครับ
เน้นหนึ่งหกหกหนึ่ง
นี่ครับผม ของอาจารย์ต้อยเน้นที่หนึ่ง หก หก หนึ่งครับ แคปหน้าจอครับผม โอเคนะครับมาดูของพี่ต่ายอลับแลดีกว่าครับผม เลขพระธุดงค์นะครับเลขพระธุดงค์ เลขพระธุดงค์นะครับ งวดที่แล้วให้ สองสามบนนะครับนี่ครับผมให้สองสามบนแต่ว่างวดนี้ครับผมเนาะ เพิ่นจะให้แค่สองคู่บนล่างนะครับให้สองคู่บนล่างนะครับ งวดนี้ครับนี่ครับ หก สี่แล้วก็สอง หกนะครับหก สี่แล้วก็สอง หกนะครับ นี่ครับ มาครับผมจะมาเขียนให้ เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะ ของพี่ต่ายอลับแลนะครับ ของพี่ต่ายอลับแล อลับแลครับ เลขพระธุดงค์นะครับเลขพระธุดงค์ เลขพระธุดงค์ เลขพระธุดงค์นะครับ ให้มาแค่สองคู่นะครับให้มาแค่สองคู่เด้อครับผม เอฟ ซี ทางช่องนะครับ ให้มาสองคู่ครับ นั่นก็คือ หก สี่ แล้วก็ สอง หกครับ บนล่างครับผมเนาะ บนล่างนะครับกลับด้วยนะครับกลับด้วยนะครับ บนล่างกลับด้วยนะครับ ของพี่ต่ายอลับแลให้มานะครับผมเนาะ <coughs> เดี๋ยวลงวันที่แป๊บนึงนะครับ ลงวันที่ หนึ่งทับสองทับ หกแปดนะครับ นี่ครับ มาแคปหน้าจอครับผมเนาะของพี่ต่ายอลับแลนะครับ งวดที่แล้ว นี่ครับผม ให้มานะครับ สอง สามแล้วก็สอง แปดนะครับนี่ครับเด่นบนล่างเด่นบนสองเด่นล่างสามนะครับ นี่ครับผมเนาะ แคปหน้าจอนะครับ งวดนี้ให้มาสองคู่นะครับบนล่างจะดีกว่าครับผมเนาะหก สี่แล้วก็สอง หกนะครับ หก สี่แล้วก็สอง หกนะครับ หก สี่แล้วก็สอง หกนะครับแคปหน้าจอนะครับผม แล้วก็ พา เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะ มาเลขห้องผมนะครับถ้าผมไปนอนห้องไหนออกห้องนั้นนะครับหมายเลขห้องที่ผมนอนนะครับอยู่ที่โรงแรมกาญจนานะครับหนึ่งหนึ่งศูนย์นะครับหมายเลขห้องนะครับหนึ่งหนึ่งศูนย์นะครับ แคปหน้าจอครับผมเนาะ กับประมาณนี้ครับผม ผมว่า ห้องเพิ่นก็ถือว่า น่าพักอยู่ครับผมเนาะ ราคาแค่เดี๋ยว ผมรีวิวให้ดูดีกว่ามา ราคาแค่สามร้อยเจ็ดสิบบาทเองนะครับ นี่ครับ สามร้อยเจ็ดสิบบาทเอง ก็ถือว่า น่าพักมาครับผม มี Wi-Fi นะครับ มีแอร์นะครับสามร้อยเจ็ดสิบ นี่ครับ หมายเลขห้องผม ห้องหนึ่งหนึ่งศูนย์นะครับนี่ครับ โรงแรมกาญจนาสกลนครครับห้องเดี่ยว ก็ตามนี้ครับผมเนาะ กระสุดท่านี้ครับก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองถ้าชอบฝากกดติดตามให้แน่กดไลค์กดแชร์นะครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับผมเนาะ